สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับลุงนินูอยู่ที่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Koi Farm ปรบมือครับ <laughs> วันนี้นะครับก็อยากจะย้ายปลาลงบ่อพอดีบ่อว่างอยู่นะครับเป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับประมาณสักหกสิบตันน้ำใสกริบเลยนะครับบ่อนี้ก็ขนาดกว้างนะครับกว้างรวมบ่อกรองเนี่ยกรองเป็นแบบกรองขนานกับตัวบ่อกว้างสามเมตรนะครับรวมกรองแล้วก็มีความยาวประมาณเก้าเมตรแล้วก็ลึกเมตรแปดสิบนะครับแต่เลี้ยงน้ำประมาณเมตรเจ็ดสิบตอนนี้เดิมทีบ่อนี้ลูกค้าเอาปลามาฝากไว้ประมาณสักสองปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะรับปลากลับไปเราก็เลยปรับปรุงล้างกองนู่นนี่นั่นนะครับแล้วบ่อก็เลยว่างอยู่ก็เลยจะคัดปลาตัวใหญ่ๆมาเลี้ยงเอาไว้สำหรับโชว์ลูกค้านะครับที่เข้ามาที่ฟาร์มของลุงนะครับเป็นปลาแบบสีเดียวกินเก่งน่ารักน่ารักนะครับก็เดี๋ยวไปดูครับด้านในว่าบ่อของลุงจะมีขนาดอย่างไรแล้วปลาที่ลุงนิวจะคัดมาลงเป็นปลาอะไรบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าวันนี้คัดปลาแบบหัวหัวเด็ดๆเลยนะครับเป็นปลาอะไรเดี๋ยวตามไปชมครับ ทุกคนครับตอนนี้ปลาพร้อมแล้วนะครับแต่ลุง พอเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูปลานะครับลุงก็ฝากกด subscribe นะครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงนะครับแล้วก็ฝากไลค์นะครับเพื่อให้กำลังใจนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆเห็นด้วยครับแล้วตอนนี้นะครับลุงนินูนะครับเปิดรับสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์อะไรก็ได้ครับที่จะมา support ช่องของเรานะครับยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้คลิปของเรามีความสวยงามนะครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ยินดีนะครับสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่จะ support ลุงนะครับโดยเป็นสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับก็ยินดีนะครับไปดูปลากันเลยดีกว่าครับว่าปลาของเราเป็นปลาอะไรนะครับไปดูครับ มาเริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งนะครับลุงจะให้ดูทีทีละตัวนะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวที่หนึ่งนะครับ ลุงก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะอุ้มปลานะครับถ้าเกิดไม่มีความชำนาญนะครับไม่มีความชำนาญก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเวลาน้องเขาตกขึ้นมาเนี่ยอาจจะบาดเจ็บหรือว่าอาจจะสูญเสียถึงชีวิตได้นะครับเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่าน้องมีขนาดเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นปลาสายพันธุ์คาราชิกอยนะครับจากโคนิชินะครับขนาดประมาณสักหกสิบหกนะครับหกสิบหกเซนติเมตรนะครับ ประมาณหกสิบหกเซนติเมตรอ่า ทีนี้มาดูความสวยของน้องนะครับตัวนี้เป็นกลุ่มปลาสีเดียวโคนิชิเนี่ยขึ้นชื่อนะครับสำหรับปลาสีเดียวสายพันธุ์คาราชิเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย number one in the world เลยนะครับสำหรับสายพันธุ์คาราชิกอยของโคนิชินะครับหลังๆมาก็เปลี่ยนสายนะครับ bloodline ก็เปลี่ยนไปนะครับก็จะมีบางช่วงที่สายเลือดอาจจะไม่นิ่งมากนะครับณปัจจุบันนะครับก็ ต้องดูเป็นตัวๆไปนะครับ ฟาร์มทุกฟาร์มก็มีปลาดีหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไปหยิบได้ปลาดีมาหรือเปล่านะครับก็ตัวนี้ผ่านไปนะครับสำหรับตัวที่หนึ่งที่ลุงจะเลือกลงในบ่อนะครับเดี๋ยวจะอุ้มไปพักไว้ในอ่างนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวโอเวอร์ออก่อนที่จะลงบ่อแล้วเรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับปลาตัวที่สองที่ลุงกำลังยกขึ้นมานะครับ ก็เป็นปลาสายพันธุ์นะครับเบนิกอยเบนิกอยนะครับตัวนี้ สวยนะครับครีบว่ายแดงเต็มใบครีบนะครับแต่น่าจะเป็นตัวผู้นะครับซึ่งเบนิกอยที่จะมีสีแดงเต็มใบครีบแบบนี้นะครับหาค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวลุงจะเช็คไซส์นะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นปลาซันไซนะครับขนาดประมาณสัก อ่าใกล้เคียงกันเลยครับประมาณ หกสิบหก หกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเนียนตานะครับเนียนตาเลย ก็ผ่านไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับปลาเบนิกอยจากโมโมทาโร่นะครับตัวนี้ หกสิบหกจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาตัวผู้นะครับเดี๋ยวลุงจะย้ายลงไปใน อ่างนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายลงบ่อ มาถึงปลาตัวที่ สามครับ ตัวที่สาม ยังคงเป็นปลา ทำทำทำอ่ะ ยามาบุกิโอกอนนะครับตัวนี้มีความเป็นกินลินด้วยนะครับกินลินนะครับจากฟาร์มอิซูมิยะ เช็คไซส์ก่อนนะครับ โอ้ปลาใกล้เคียงกันแทบทุกตัวเลยครับประมาณหกสิบหกเซนนะครับหกสิบหกเซน จากอิซูมิยะนะครับเป็นกินลิน ยามาบุกิโอกอนนะครับ ทีนี้เพศเนี่ยก้ำกึ่ง ความเงางามนี้ต้องบอกเลยว่าเงางามมากๆนะครับ หกสิบหกเซนนะครับจากอิซูมิยะตัวนี้ปลานิไซเท่านั้นนะครับโตเร็วสำหรับปลากลุ่มสีเดียวเนี่ยเป็นปลาที่กินเก่งโตเร็วอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่ถ้าเราจะเลือกปลาตัวผู้ก็เลือกตัวผู้ที่มันโครงสร้างเหมือนตัวเมียนะครับแล้วมันจะโตขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะสวยนะครับเดี๋ยวย้ายลงไปรวมครับ มาถึงปลาตัวที่ สี่นะครับเป็นปลาอะไรไปชม อ่ายังคงเป็นวาไรตี้เช่นเดิมนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นปลา สายพันธุ์ ตันโจซันเก้จากสกายฟิชฟาร์มนะครับปลานิไซโอ้ตัวนี้ ประมาณเท่าไหร่ หกสิบสองไหม หกสิบสองเซนติเมตรนะครับหกสิบสองเซนติเมตร ก็ถึงแม้ว่าตันโจอาจจะไม่กลมเต็มหัวแต่ตันโจเนี่ยมีความชัดนะครับเห็นไหมครับว่าขอบตันโจนี่คมชัดมากเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ซูมิหรือว่าดำเนี่ยวางแบบ balance ดีแล้วก็ไม่เลอะเทอะจนเกินไปนะครับตัวนี้เป็นปลาตัวผู้นิไซนะครับนิไซย้ำว่าเป็นตัวผู้นิไซหกสิบสอง หกสิบสามเซนติเมตรนะครับ ก็เป็นปลาอีกหนึ่งตัวนะครับที่ลุงจะปั้นไว้ในบ่อนี้สำหรับเอาไว้รับแขกนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาในฟาร์มของลุงนะครับจำไว้เลยว่าบ่อแรกเข้ามานะครับบ่อแรกเข้ามาจะเจอปลาที่ลุงคัดเก็บไว้นะครับก็ยังไม่ขายนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าชมนะครับว่าเวลาปลาเลี้ยงแบบสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับเราไม่ไปกวนแล้วก็เลี้ยงจำนวนน้อยๆเนี่ยปลาเขาโตมาแล้วจะแสดงศักยภาพให้เราเห็นได้มากน้อยแค่ไหนก็มาชมในบ่อของลุงนินูได้นะครับเดี๋ยวย้ายไปรวมก่อนครับ มาถึงปลาตัวที่ ห้าเริ่มเหนื่อยครับเริ่มเหนื่อยเหงื่อเริ่มตกอ่ะเป็นปลาสีเดียวเหมือนเกิดเหมือนเดิมนะครับ โอ้ตัวนี้ถ้าใครทายถูกน่าจะเก่งนะครับตัวนี้มองผ่านๆคล้ายๆจะเป็นสายพันธุ์มูกาชินะครับคล้ายๆจะเป็นสายพันธุ์มูกาชิโอกอนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นปลา คินคาโบโตะนะครับประมาณสัก สี่สิบสี่นะครับประมาณสักสี่สิบสี่ตัวนี้ คินคาโบโตะเนี่ยต่างจากมูกาชิยังไงนะครับตัวนี้มันจะมีสีตะกั่วนะครับเคลือบอยู่เห็นไหมครับว่าหรือว่าสีควันบุหรี่นะครับเคลือบเคลือบอยู่ตามเกล็ดนะครับตามตามเกล็ดพวกนี้ก็จะเรียกว่าคินคาโบโตะนะครับก็เวลาโตเนี่ยสวยเลยนะครับปลาสีนี้ หัวก็ถือว่าเนียนเคลียร์นะครับแล้วก็มี ความเป็นตะกั่วเคลือบอยู่แทบเต็มหัวแล้วนะครับครีบว่ายใสนะครับใสแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะครับตัวนี้ตัวนี้ลุงชอบนะครับเป็นปลาจากโคบายชินะครับสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเซนนะครับ คอหงข้อหางดูดีมากเลยนะครับตัวนี้ มาถึงปลาตัวที่หก ตัวที่หกก็ยังเป็นปลา แต่นั้นนะสีเดียวอยู่นะครับเป็นปลาสีเดียวอยู่ตัวนี้ เป็นสายพันธุ์ แพลตินัมนะครับแพลตินัม เดี๋ยวเช็คไซส์ก่อนนะครับเช็คไซส์ก่อน แพลตินัมโอกอนนะครับแพลตินัมโอกอนประมาณสักห้าสิบเก้านะครับห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเซนนะครับ ตัวนี้เป็นปลาจากฟาร์มสกาซุเมะนะครับเป็นนิไซ ห้าสิบเก้าเซนติเมตรตัวนี้น่าจะตัวผู้นะครับน่าจะตัวผู้แต่บอดง body ดูดีเลยนะครับทรง body ดูดีมากเลย เป็นลำเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบปลาสายฮวงจุ้ยสายมงคลนะครับตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับเป็นแพลตินัมนะครับจากฟาร์มสกาซุเมะปลานิไซห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเพศผู้นะครับเดี๋ยวย้ายลงไปรวมกันครับ เริ่มเหนื่อยแล้วครับทุกคน <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วครับทุกคน มาถึงพี่เบิ้มของเราดีกว่าครับพี่เบิ้ม ตัวนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับลุงว่าน่าจะมีเจ็ดสิบลุงว่าน่าจะมีเจ็ดสิบ สังเกตว่าปลาดูซึมๆเนี่ย ลุงไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับลุงวางยาสลบนะครับลุงวางยาสลบเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่จะทำหัตถการปลาหรือว่าเคลื่อนย้ายปลานะครับก็ควรจะวางยาสลบไม่งั้นน้องเขาจะดิ้นเยอะไม่งั้นเราก็จะจับแบบนี้ไม่ได้นะครับก็อันนี้วางยาสลบลุงบอกเทคนิคนะครับไม่ใช่เก่งกาจอะไรนะครับทุกคนก็สามารถทำได้ มาเช็คไซส์น้องกันดีกว่าครับ โอ้ หกสิบเก้านะครับหกสิบเก้า เจ็ดสิบนะครับหกสิบเก้า เจ็ดสิบ อ่าตัวนี้เป็นกินลินนะครับเป็นกินลินมัตสึคาวะบาเกะนะครับตัวนี้เป็นปลาจากไดนิชินะครับ มัตสึคาวะบาเกะนะเป็นปลาสองสีขาวแล้วก็ดำนะครับตัวนี้ดำมันขึ้นมาด้านบนแล้วมันก็จะไปไปมามาซึ่งมันคาดเดาดำยากมากนะครับดำของเขานี่คาดเดายากมากแต่เป็นปลา body สวยนะครับลองดู top view ขึ้นสูงๆครับตัวนี้ body สวย แล้วก็ ความเป็นกินลินก็ดูมีความระยิบระยับนะครับหัวเนียนเคลียร์มากๆนะครับหัวเนียนเคลียร์มากๆหัวเนียนเคลียร์มากเลยนะครับตัวนี้ ก็เป็นปลาจากไดนิชินะครับปลานิไซนะครับหกสิบเก้าเซนติเมตร Amazing มากๆนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ซึ่งโตโตเร็วมากๆ ตาดำสวยมากเลยนะครับตาดำวิบวับเลย เริ่มเหนื่อยแล้วครับทุกคน อ่าตัวนี้ครับตัวนี้ไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลย ตัวนี้ต้องเก็บไว้ใหญ่นะครับก็จะมีมูลค่าตามขนาดเป็นปลาวาไรตี้ที่หายากนะครับทุกคนก็อยากมีไว้ในครอบครองสำหรับสายพันธุ์ตันโจโชวานะครับก็ขนาดประมาณสักห้าสิบสองนะประมาณห้าสิบสองเซนปลาเพศเมียด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงจะ ให้ดูเพศนะครับเวลาดูเพศดูยังไงนะครับอันนี้ที่ลุงบอกว่าเป็นปลาเพศเมียเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นปลาเพศเมียน่ะเพศเขาจะตุยๆอย่างที่อย่างนี้นะครับบวมๆตุยๆอย่างนี้ถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นร่องลึกลงไปนะครับอันนี้เป็นบวมตุยๆขึ้นมานะครับอันนี้เป็นปลาตัวเมียนะครับแล้วก็คีบวงคีบว่ายนี่จะลื่นมากนะครับสำหรับปลาตัวเมีย ห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็นปลาจากอีซ่าค่อยฟาร์ม ตันโจโชวานะครับซูมิดีมากนะครับซูมิลึกเวลาที่ finish แล้วนะครับจะมีความคมชัดลึกของสีดำมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นปลาที่น่าเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับนิไซนะครับห้าสิบสองเซนติเมตร เดี๋ยวจะย้ายไปลงในบ่อนู้นนะครับ เหนื่อยครับทุกคนไม่ได้พักเลย โปรดิวเซอร์ลุงแบบ เคี่ยวมากเลยไม่ให้ลุงพักเลยนะครับถ่ายรวดเดียวยาวแล้วไปตัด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 เอานะครับ ก็มาถึงปลาตัวสุดท้ายโอ้โหโปรดิวเซอร์ลุงเล่นซะเหงื่อตกเลยนะครับก็เป็นปลาสายพันธุ์ แพลตินัมนะครับแต่ตัวนี้มีเป็นปลาแพลตินัมฝังเพชรนะครับอ่าเป็นกิลินแพลตินัม ตัวนี้ก็น่าเลี้ยงนะครับน่าเลี้ยงตัวหนึ่ง เช็คไซส์นะครับเช็คไซส์ก่อน โอ้ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนะครับห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง ตัวนี้ก็สวยนะครับสวย เป็นทองคำเอ่อทองคำขาวฝังเพชรนะครับทองคำขาวฝังเพชรเพชรก็คือระยิบระยับแบบนี้นะครับที่มีความเป็นกิลินนะครับกิลินเนี่ยก็คือเพชรนะครับเป็นทองคำขาวฝังเพชรอ่าตัวนี้จากฟาร์มสกาโซเมะนะครับนี่ไซส์ห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวดูเพศก่อนนะครับลงจะเช็คเพศให้ดู อืม ก็ maybe นะครับ maybe ถ้าให้ดีนะครับ อ่าทวารเนี่ยไม่ยื่นออกมาไม่ปูดออกมาเดี๋ยวเราจะลองรีดนะครับถ้ามีน้ำขาวๆออกมาเนี่ยจะเป็นตัวผู้นะครับ โอ้โชคดีครับตัวนี้เป็นตัวเมียครับไม่มีน้ำเชื้อแล้วครับครีบว่ายลื่นมากเลยนะ สังเกตว่าเวลาที่เราลูดตามครีบว่ายเนี่ยถ้าเป็นปลาตัวผู้เนี่ยจะมีเม็ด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 นะครับอันนี้ลื่นมากเลยนะครับแล้วก็ skin คุณภาพก็สวยนะครับ เป็นปลาทองคำขาวประดับเพชรที่เงางามมากๆนะครับ จากสกาซูเมะนะครับปลานิไซห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับเพศเมีย เดี๋ยวลุงจะย้ายปลาไปรวมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพรวมของน้องปลาก่อนนะครับแล้วลุงก็จะบรรยายไปแล้วก็ทุกคนก็ดูปลานะครับว่ามีคุณสมบัติพิเศษอะไรยังไงนะครับพอหลังจากนั้นแล้วลุงก็จะย้ายน้องปลาลงไปในบ่อเลี้ยงนะครับซึ่งเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้อย่างดีแล้วนะครับมาชมน้องปลาครับ วันนี้หลักๆนะครับลุงก็ เน้นเป็นปลาสีเดียวนะครับเพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อรับแขกนะครับเวลาใครที่เข้ามาที่ฟาร์มของลุงหรือว่าคาเฟ่หนึ่งสามห้าของลุงนะครับก็จะเห็นปลาบ่อนี้ก่อนฉะนั้นลุงก็ต้องหาปลาสายเชื่องเชื่องปลาสายกินเก่งนะครับหรือว่าประมาณปลานำฝูงบ่อนี้มีขนาดเนื้อน้ำประมาณหกสิบตันนะครับลุงก็จะใส่ปลาแค่เก้าตัวนะครับเป็นเลขมงคลเป็นปลาห่วงจุ้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสีทองปลาสีทองคำขาว ปลาสีแดงนะครับปลาสีเหลืองปลาสีดำนะครับทุกสีเลยนะครับตัวนี้ในนี้นะครับอยู่ในบ่อนี้นะครับมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับเป็นปลามงคลที่จะเอาไว้รับแขกนะครับสำหรับใครที่ แวะเข้ามาที่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Koi Farm นะครับหรือว่ามาจิบกาแฟมาทานอาหารที่หนึ่งสามห้าโคยคาเฟ่ของเรานะครับก็มาชมปลาที่ลุงนินูเก็บไว้ให้ทุกคนชมกันได้นะครับบ่อนี้นะครับยังไม่ขายนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาสามารถที่จะดูได้นะครับเพราะว่าเราอยากจะดูพัฒนาการของน้องยาวๆว่าน้องจะโตขนาดไหนถ้าเราเลี้ยงในปริมาณที่น้อยๆกับบ่อที่ใหญ่ๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวลุงก็ พักสักครู่หนึ่งแล้วลุงก็จะย้ายปลาลงบ่อนะครับเริ่มเหนื่อยเริ่มพูดลิ้นพันกันแล้วนะครับแต่สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์ใครที่จะ support ช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับของลุงนินูก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับนินูแฟนพันธุ์แท้หรือว่าเพจแฟนเพจ เอ็ม แอนด์ เอ็ม Koi Farm นะครับหรือว่า ไลน์ ที่ ไลน์ ไลน์ของลุงนินูนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า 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 นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับรับประกันว่าไม่แพงนะครับเราจะโตไปด้วยกันครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับได้เห็นภาพรวมของปลาเก้าตัวที่ลุงนินูจะลงเลี้ยงในบ่อหกสิบตันแล้วนะครับลุงนินูก็จะทำการย้ายน้องปลานะครับลงบ่อเลยนะครับก็เริ่มมาที่ตัวที่หนึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับสี่ตัว ตัวนี้ชอบนะครับคินคาบุโตะคินคาบุโตะนะครับชอบเลยลุงชอบมากเลยนะตัวนี้ อาจจะโตแซงตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ปลามงคลนะครับ ปลามงคล ทองคำขาวทองคำขาวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติญี่ปุ่นนะครับตันโจตันโจซันเก้จากสกายนะครับ แต่จริงๆแล้วคำว่าตันโจเนี่ยมันมาจากสายพันธุ์นกกระเรียนนะครับไม่ใช่ธงชาติญี่ปุ่นแต่บ้านเรานะคนไทยนะเวลานึกถึงตันโจก็จะถึงธงชาติญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วคือ เป็นเป็นเป็นสัตว์ที่เรียกว่าเป็นนกกระเรียนนะครับสายพันธุ์มงกุฎแดงก็เลยมาอยู่ในตันโจนะครับที่มีหัวกลมๆเนี่ย มันมาจากนกกระเรียนสายพันธุ์มงกุฎแดงนะครับ นี่ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนิไซนะครับนิไซหกสิบเก้าเซนนะครับ กินลิงมัตสึคาวะบาเกะนะครับจากเดนิชิ ตัวนี้เน้นเป็นพิเศษนะครับเป็นปลา ใหญ่นะครับเป็นปลาใหญ่ที่จะ โตได้ในอนาคตเลยตัวนี้น่าจะมี แปด เก้าสิบ สบายๆนะครับถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งไปกวนเขานะครับตัวนี้น่าจะไปได้ไกลเลยก็มาดูนะครับว่าในวันข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับแต่ลุงคาดว่าน่าจะสวยขึ้นสวยขึ้นนะครับเสน่ห์ของน้องนะครับเป็น ปลาคาร์ฟทามัสคาร่านะครับเห็นไหมครับว่าตาดำมืดเลยนะครับ <laughs> ทามัสคาร่านะครับตาดำมืดเลย ตัวนี้น่ารักมากนะครับจากไดนิชินะครับนิไซหกสิบเก้าเซนเพศเมียนะครับเดี๋ยวลุงจะย้ายลงบ่อนะครับเอาไปเลยลูกตัวสุดท้ายแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวพอเราปล่อยน้องลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายในบ่อว่าน้องมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับเวลาที่ลงไปในบ่อใหม่นะครับแล้วก็ดูการว่ายดูการพุบน้ำอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ mission ของลุงก็ complete นะครับก็นำปลาเก้าตัวเลขมงคลลงไปในบ่อ หกสิบ ตันนะครับประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ตันนะครับก็เลี้ยงแบบหลวมๆเลยก็หนึ่งตัวต่อแปดตันนะครับดูที่ว่ามันจะโตขนาดไหนก็ให้อาหารอย่างดีเลยก็พยายามจะเน้นคลิปเนี่ยลุงอยากจะให้ทุกคนน่ะ ได้ passion นะครับในการเลี้ยงปลาว่าเอ้ยจริงๆปลามันก็ไม่ต้องถึงกับแพงมากนะครับเราสามารถที่จะดูแลให้เป็นปลาใหญ่แล้วก็ปลาสวยในวันข้างหน้าได้ถ้าเกิดสายตาเราดีนะครับแล้วก็เราเลี้ยงดูอย่างดีปลาก็จะโตอย่างที่ใจเราหวังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อให้กำลังใจลุงนินูนะครับกดแชร์ให้คนอื่นๆเห็นด้วยนะครับก็กด subscribe นะครับก็ตอนนี้คลิปของลุงอาจจะอัปโหลดทุกวันจันทร์นะครับใคร ก็จะได้เสพทุกทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับทุกวันจันทร์นะครับก็ฝากกด subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงนินูทำออกมานะครับก็ยังเปิดรับนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับย้ำเลยสำหรับสปอนเซอร์ที่ใครที่อยากจะ support ช่องกรูรู้ปลาคาร์ปของลุงนินูนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเลี้ยงปลานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบกรองวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาหารปลาหรือว่าแม้แต่กระทั่งฟาร์มปลานะครับลุงก็ยินดีเปิดรับนะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่จะมา support ช่องของลุงนินูครับวันนี้ลุงนินูก็นั่งอยู่ที่หนึ่งสามห้าโค้ยคาเฟ่นะครับถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาทักทายมาพูดคุยมาชมปลาที่สวยมาจิบกาแฟมาทานอาหารที่หนึ่งสามห้าโค้ยคาเฟ่ของลุงนินูได้นะครับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ